และตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Honda นะครับ นี่คือ Honda Civic ครับ Type R ซึ่งตัวนี้นี่ก็ทำออกมาเพื่อให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะนะครับ ลายเป็นออกมา นี่คือเป็นรถ special พิเศษนะครับ ทำมาเพื่อให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย ก็ดูภายนอกแล้วก็สวยพอสมควรนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับเท่ดี ก็เป็น Honda Modulo X นะครับ eHEV ครับ จาก Honda
面白いですよ、皆さん。世の中ね、どんどんこういうふうになっていくんですよ。
ดูข้างหน้าแล้วก็สวยมากนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่
ちょっと似てみたんですけど、
ทางล้อใหม่ก็เป็น modular เลยนะครับ
もうね、
สวยเลยทีเดียว
でも本当にこれ本当いい車ですね。思ってたよりっていうか、走り
ก็เป็น Step Wagon โฉมใหม่นะครับ
によってまたお付き合いください。
จากค่าย Honda
はい、ありがとうございました。ありがとうございました。
Step Wagon นะครับ
運転本当にしやすい。
ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจเลยนะครับที่ญี่ปุ่นรถ eHEV
ずーっと静かで、その電気とガソリンの切り替わりもわかんないぐらい。
Step Wagon ตัวใหม่ก็น่าสนใจครับก้อน Spada นะครับ Premium Line
いい子。
eHEV
楽しいんだ。
ตัวใหม่จาก Honda
楽しくなってきた、これ。
怖くないの。滑らかに加速してくれるから。
นี่ก็เป็นรถที่แปลงมาเป็นสายออฟโรดอีกคันนะครับสำหรับ Honda Fit นะครับ Four Star
ホンダ eHEV。
ออกมาเอาใจสายออฟโรดสายคันทรีโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งคันนี้ถ้ามาเป็นเซตก็ยังมาพร้อมกับที่ใส่ของข้างบนนะครับผม
You know that time has passed me by in the blink of an eye. Now it's our home to return, safe and sound.
อันนี้ก็เป็นทางด้าน Honda N-Box นะครับ ออกใหม่นะครับ ปีนี้ สวยทีเดียว นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ที่อยากนำเสนอ K-Car จาก Honda ครับ N-Style สวยเลยทีเดียวนะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ K กริม ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ น่าลอง อีกข้างจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ อันนี้เป็นด้านธรรมดา เปิดสีใหม่ สวยมาก อันนี้ก็เป็นตัวแข่ง Super GT จากทาง Honda Mugen นะครับ NSX แล้วก็ทางด้านของ Super Formula นะครับ ทีม Motul Honda Mugen เนี่ยจะอยู่ข้างๆกับ Honda นะครับ นี่ก็เพิ่งได้แชมป์มา
あまりこう天候などに左右されない方がいいなと思いながら、残り2周
เป็นตัวแต่งตัวหนึ่งนะครับของทางด้าน Honda Mugen ครับ สวย ทำลายเป็นอาริกาโตโกไซมัสนะครับ คือปี ก่อนนี้ได้แชมป์โลกแล้วก็ปีนี้อำลาแล้วครับ สำหรับทาง Honda ล้อแม็กก็เป็นทางด้านของ Mugen นะครับ โอทู Mugen Honda NSX ผมว่าถ้าคันนี้ได้ไปจัดที่ เมืองไทยนะครับ บางกอกออโต้ซาลอน ก็น่าจะเป็นที่ฮาพอสมควรนะครับ เท่มาก อันนี้ก็เป็นทางด้านถ้วยรางวัลนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับของทีม Motul Mugen Honda นะครับ ก็นำมาโชว์ในงานนี้ด้วย โอ้สุดยอด